What you buy ไทยเจริญ Goldsmith เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself.
ครับสำหรับวันนี้เจอกับเทพพยากรณ์ประจำวันเสาร์ที่ สามสิบ เดือนกันยายนนะครับ กับช่วง Broadcast ถึง Rise by เทพพยากรณ์นะครับ ทองคำดูเหมือนว่าในรายสัปดาห์นั้นจะหลุดลงมาแล้วนะครับ และคาดว่าทองคำในรายใหญ่ๆนั้น สัปดาห์หน้าจะลงต่อหรือว่าจะกลับกลายเป็นขาขึ้นแล้ว คลิปนี้มีคำตอบนะครับ อยากรู้ทิศทางทองคำที่ชัดเจนต้องรอชมนะครับ เดี๋ยวไปฟังข่าวคุณต่อก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกับผมครับ
What you buy ไทยเจริญ Goldsmith เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน
ครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับพอดแคสต์รายการ Trading Life by เทพพยากรณ์โดยคุณโชคดีอัครวิบูลย์นะครับ สำหรับภาพรวมของทองคำในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ทองคำนิวยอร์กปิดลบ สิบสอง เหรียญกว่าๆเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งนักลงทุนเนี่ยก็เทขายหลังจากคลายความกังวลเกี่ยวเรื่องของเงินเฟ้อไปนะครับ สัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลดลงในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนื่องจากนักลงทุนเนี่ยเทขายสัญญาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยหลังจากสหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลพื้นฐานหรือ Core พี ซี อี ซึ่งออกมาต่ำสุดในรอบ สอง ปีนะครับ ซึ่งก็ส่งผลให้นักลงทุนคลายความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเงินเฟ้อไปนั่นเองนะครับ ซึ่งบรรดานักลงทุนก็ลดการถือครองทองคำในฐานะสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อหลังจากที่กระทรวงพาณิชย์สหรัฐออกมาเปิดเผยในวันศุกร์ว่าดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลพื้นฐานหรือ Core พี ซี อี ซึ่งไม่นับรวมหมวดอาหารและพลังงานและเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดให้ความสำคัญได้ปรับตัวขึ้น สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนสิงหาเมื่อเทียบกับรายปีซึ่งก็เป็นระดับต่ำสุดในรอบ สอง ปี แล้วก็ไปสอดคล้องกับตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์โดยลดลงจากระดับ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคมนะครับและเมื่อเทียบกับรายเดือนดัชนี พี ซี อี พื้นฐานปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ที่ระดับ ศูนย์จุดสอง จากระดับ ศูนย์จุดสอง ในเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะครับส่วนดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลทั่วไปซึ่งรวมหมวดอาหารและพลังงานปรับตัวขึ้น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนสิงหาเมื่อเทียบรายปีซึ่งก็ไปสอดคล้องกับตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์จากระดับ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคมและเมื่อเทียบกับรายเดือนดัชนี พี ซี อี ทั่วไปปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนสิงหาซึ่งออกมาต่ำกว่าตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ที่ระดับ ศูนย์จุดห้า จากระดับ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะครับนั่นคือทั้งหมดที่หยิบมาฝากกันไปกันที่การวิเคราะห์กราฟจากคุณโชคดีกันต่อครับ
What you buy ไทยเจริญ Goldsmith เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself.
ขอบคุณคุณต่อนะครับและตอนนี้ฮะอยู่กับผมกับกราฟทองคำในรายสัปดาห์นะครับกราฟทองคำในรายสัปดาห์เห็นไหมครับบริเวณเส้นสีฟ้าที่ขีดขึ้นมาเสียองศาด้านขวาเห็นไหมฮะมองว่าทองคำนะฮะได้หลุดลงมาแล้วนะครับทางทีมเราเนี่ยได้บอกกับสมาชิกพิเศษและก็ผู้ติดตามคลิปแล้วนะครับว่าให้เปิดขายหลังจากที่ทองคำนะฮะหลุดแนวรับบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะทุกคนเปิดขายแล้วก็ทำกำไรกันนะครับวันนั้นเนี่ยจำได้ว่าทองคำเนี่ยมีแนวรับสำคัญอยู่ที่หนึ่งเก้าศูนย์สองนะฮะและก็ไม่สามารถยืนไปได้นะฮะทองคำก็ลงต่อแบบยาวๆเลยนะครับมีแนวรับถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก เหรียญต่อทรอยออนซ์แต่ก็รับไม่อยู่นะฮะมองว่าทองคำนะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยมองว่านะครับอย่างในภาพที่สองนะครับว่าทองคำเนี่ยสัปดาห์หน้านะฮะอาจจะมีแรงนะครับขึ้นไปทดสอบนะฮะบริเวณเส้นสีขาวเห็นไหมครับเป็นช่วงช่องที่เปิดแกลบกระโดดขึ้นมานะฮะมองว่าอาจจะมีแรง rebound ขึ้นไปทดสอบบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญแนวนั้นเลยนะฮะมองว่าแนวนี้เนี่ยทองคำสัปดาห์หน้าเนี่ยน่าจะมีแรงอย่างยิ่งนะฮะที่จะขึ้นไปทดสอบบริเวณอีกครั้งนะฮะหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ หนึ่งแปดเจ็ดเก้า นะฮะแนวนี้เลยนะครับและคิดว่าทองคำไม่น่าจะผ่านนะครับมองว่าเพราะทองคำภาพรวมส่วนใหญ่แล้วตอนนี้เนี่ยยังเป็นตลาดหมีอยู่นะฮะหรือว่า bearish momentum นะฮะมองว่าเป็นตลาดขาลงนะครับไม่ใช่ขาขึ้นนะฮะมองว่าขึ้นไปทดสอบแถวบริเวณสัปดาห์หน้านะฮะหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ หนึ่งแปดเจ็ดเก้า นะฮะไม่น่าจะผ่านนะครับทางทีมเรานะครับเตรียมตัวเปิดชนะขายนะฮะสัปดาห์หน้านะฮะขายนะครับและคาดว่าถ้าเกิดไม่ผ่านเนี่ยเป้าในการทำกำไรในการสัปดาห์ในของสัปดาห์หน้านะฮะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด เหรียญ หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้คิดว่าถ้าลงมาเนี่ยทองคำต้องมีเด้งนะฮะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าทองคำเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด เหรียญ หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญแนวนี้คิดว่าทองคำน่าจะมีเด้งแรงๆนะฮะหรือการทำทริปเบากลับขึ้นไปนั่นเองครับ
You are listening Trading Life.
โดยเทพพยากรณ์
และตอนนี้ครับเราอยู่กราฟทองคำในราย day นะครับเห็นไหมครับบริเวณแนวต้านเส้นสีแดงด้านบนนะฮะเห็นไหมครับว่าแนวนี้เนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญที่ทองคำเนี่ยไม่สามารถที่จะผ่านไปได้นะฮะและเมื่อหลุดบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญเส้นสีเหลืองนะฮะเห็นไหมครับก็หลุดลงมายาวๆนะครับและเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะได้มีแรงซื้อกลับขึ้นไปหรือว่าการทำ trade rebound เนี่ยไปชนเส้นสีเหลืองนะฮะตามที่ทีมเราเนี่ยบอกไว้ในคลิปเลยนะครับว่า หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์นะฮะแล้วก็ได้ลงมาตามเป้านะฮะที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก เหรียญ สี่สิบเจ็ด เหรียญก็ตามคลิปที่ทำให้เมื่อวานเช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดท่านใดเนี่ยอยากรู้นะครับลองไปดูคลิปได้เลยนะครับและมองว่าสัปดาห์หน้านะครับในวันจันทร์วันอังคารเปิดตลาดมาเนี่ยครับทองคำเนี่ยจะมีโอกาสอย่างสูงเลยฮะที่จะขึ้นไปทดสอบบริเวณ หนึ่งพั แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีเหลืองนะครับและคาดว่านะครับทองคำเนี่ยครับก็น่าที่จะไม่น่าผ่านเช่นเดียวกันนะฮะและก็จะลงมาทดสอบตามคาดการณ์นะฮะว่าอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้า เหรียญก็เหมือนคลิปในรายสัปดาห์เลยนะฮะหนึ่งแปดศูนย์เก้า หนึ่งแปดศูนย์เจ็ด หนึ่งแปดศูนย์ห้า แนวนี้เนี่ยเป็นแนวรับของสัปดาห์หน้านะฮะคาดว่าทองคำชนแนวนี้นะแล้วเนี่ยน่าจะมีเด้งนะครับนะครับอย่างภาพที่สองเนี่ยเราจะชี้เห็นถึง indicator ต่างๆนะครับไม่ว่าเป็น อาร์ เอส ไอ นะ Stochastic รวมถึง แมค ดี ก็บ่งบอกว่าตอนนี้นั้นทองคำเนี่ยได้อยู่ในโซนของหมีสัญญาณหมีหรือสัญญาณลงนั่นเองครับตอนนี้ indicator ต่างๆเนี่ยบ่งบอกว่าทองคำนั้นได้กลับกลายเป็นขาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
You are listening Trading Life.
โดยเทพพยากรณ์
และตอนนี้ครับเราอยู่กราฟทองคำในรายสี่ชั่วโมงนะฮะกราฟทองคำในสี่ชั่วโมงนั้นเห็นไหมฮะบริเวณด้านบนเส้นสีแดงนะครับกลุ่มกลมสีขาวนี่เป็นแนวต้านสำคัญนะฮะเมื่อเรากด Shift Control มานะฮะลงมาเส้นสีแดงด้านล่างนะฮะเห็นไหมฮะพอดีเป๊ะเลยนะครับขอย้ำว่าพอดีเป๊ะเลยนะฮะเมื่อวานนี้บอกในคลิปนะครับว่าจะลงไปทดสอบบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก เหรียญ สี่สิบเจ็ด เหรียญแนวนี้นะครับพอดีเป๊ะเลยนะฮะและก็บอกในห้องพิเศษทีมเทพยากรด้วยนะว่าทองคำเนี่ยจะขึ้นไปทดสอบที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะก็เมื่อคืนก็พอดีเป๊ะเลยนะครับขอแสดงความยินดีกับสมาชิกห้องพิเศษด้วยนะฮะที่บอกให้หนึ่งแปดแปดศูนย์ หนึ่งแปดเจ็ดเก้า ให้ขายนะฮะพอดีเป๊ะเลยนะครับนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเห็นไหมฮะทองคำนะครับไม่สามารถที่ผ่านบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญขึ้นไปได้นะฮะก็ถูกแรงเทขายนะฮะมาทดสอบตามเป้าในคลิปเลยนะฮะหนึ่งแปดสี่เจ็ดนะครับมองว่าสัปดาห์หน้านะครับทองคำนะฮะในรายสี่ชั่วโมงนั้นคิดว่าจะมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับที่จะขึ้นไปทดสอบแถวบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้คิดว่าไม่น่าผ่านครับและมองว่าทองคำนะฮะในวันพุธน่าจะลงมาทดสอบอีกครั้งหนึ่งที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวรับเก่านะฮะและคิดว่าถ้าเกิดว่าหลุดแนวนี้ทองคำก็จะลงไปแถวบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด เหรียญถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์ฟันธงครับขอบคุณครับสัตว์ไทยโกสมิธนะฮะเพราะเราคือผู้นำด้านการลงทุนทองคำแท่งนะครับสนใจสอบถามนะฮะศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เจ็ดครับถ้าเกิดท่านใดชอบคลิปนี้ครับรบกวนครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และติดตามให้กับทีมงานเทพกรเราด้วยนะครับผมและทุกคนจะได้มีกำลังใจในการทำงานนะครับขอบคุณและพบกันใหม่วันเสาร์หน้าครับสวัสดีครับ
What you buy ไทยเจริญ Goldsmith เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself.